โหมงานหนักนะคะแถมยังลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะคะจนร่างกายอ่อนแอค่ะสำหรับนักแสดงสาวจุ๋ย วรัทยาที่เปิดเผยว่าเพิ่งจะหายจากอาการผื่นแพ้ทำให้ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าอาจจะส่งผลต่องานได้ค่ะ
นี่ก็เพิ่งเป็นผื่นแพ้กลับมานะเพราะว่าไปตากแดดอยู่ที่ มาลดีฟแล้วแบบมันแดดมันแรงมากๆแรงกว่าเมืองไทยอีกอะไรเงี้ยจุ๋ยก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลฉีดยามาค่ะมันจะแสบหน้ามากเลยนะจะเป็นแบบว่าเป็นผื่นแพ้อะไรเงี้ยค่ะคือเป็นผื่นแพ้แต่เมืองไทยแล้ว อาจจะแพ้อาหารนะคุณหมอบอกว่าบางทีความเครียดหรือเดี๋ยวนี้อาหารทะเลอะไรเงี้ยอาจจะมีสารบางอย่างที่มันเป็นสารใหม่ๆที่เราไม่รู้อะแล้วอยู่ก็แพ้ขึ้นมาแล้วพอแพ้แล้วไปเจอกับแดดแรงๆเนี่ยค่ะก็จะกลายเป็น มันยิ่งแพ้หนักเข้าไปอีก
เป็นมานานขนาดไหนอะคะปุ๋ย
เป็นอาทิตย์เลยค่ะแต่ว่าพอกลับมาก็ลงไปช่วยน้ำท่วมอยู่ดีอ่ะมันก็ยิ่งโดนแดดเข้าไปใหญ่ก็ถ้าเป็นผื่นแพ้ใช่ไหมคะหมอก็จะไม่ให้ทานไข่ไม่ให้ทานนมไม่ให้ทานอาหารทะเลขนมปังเพราะเหล่านี้มันจะทำให้เกิดอาการเป็นผื่นขึ้นได้มากขึ้นค่ะ
ส่วนเรื่องผลงานละครของสาวจุ๋ยนะครับที่แว่วๆมาว่าทางต้นสังกัดกันตนาจะมีการผลิตให้กับวิกพระราม 4นั้นเธอก็บอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ละครตอนนี้จุ๋ยยังไม่มีละครนะคะก็เป็นถ่ายรายการ3รายการค่ะก็ตอนนี้ทุกคนก็ ภาวะน้ำท่วมเนาะละครทุกอย่างมันก็ต้องหยุดชะงักไปนะคะรวมถึงเราเองด้วยตอนนี้ก็น่าจะถ้าเกิดได้คุยหรือได้อะไรน่าจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
กันตนาจะทำละครป้อนช่อง 3
ทาง ช่อง 3แล้วก็จะดึงพี่จุ๋ยเข้าไปด้วย
อุ้ยอันนี้จุ๋ยไม่ทราบเลยจริงๆอันนี้ต้องเป็นทางผู้ใหญ่คุยกันนะคะเพราะว่าไม่รู้เรื่องค่ะเป็นเด็กตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ช่องเดิมอยู่นะคะ ตอนนี้ทุกคนนะ มุ่งประเด็นไปน้ำท่วมหมดเลยทุกคนแบบว่าต้องจัดการปัญหาชีวิตอย่างพี่ๆที่แบบว่าถ่ายละครอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ต้องแบบย้ายไปถ่ายชลบุรีย้ายไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างกองพี่เอมมี่กองเชียร์เองอะไรเงี้ยที่เรารู้ข่าวสารจากพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะตอนนี้มันค่อนข้างลำบากแค่ทำงานให้มันทันกับเวลาก็ลำบากแล้วดังนั้นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยผู้ใหญ่เองเขาก็ต้องแก้ปัญหาในเรื่องอื่นไปก่อนจุว่าตอนนี้ก็คงยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ากันนะคะกดดันไหมอะคะไม่หรอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะในอนาคตว่าเราจะทำตรงไหนก็แล้วแต่ถามว่าตอนนี้จุ๋ยมีความสุขกับการทำงานนะตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วจุ๋ยก็โฟกัสไปเรื่องของพิธีกรซะส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ก็มีอะไรดีๆเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ คิดว่า ในเรื่องของละครเรื่องของงานในปีหน้าเดี๋ยวมันก็มีบทสรุปของมันเองแหละเพราะตอนนี้ทุกคนก็ต้องจัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมอะเนาะ
ไม่ว่าจะอยู่บ้านหลังเดิมหรือว่าจะย้ายบ้านใหม่แต่เชื่อว่าถ้าเรื่องของการแสดงแล้วเนี่ยสาวจุ๋ยจะเต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ